กับสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อารีย์ บา บา channel นะครับผมวันนี้ก็พาทุกท่านมาอยู่ที่ โกดังของบริษัทตรงนี้เลยนะครับผม เอ พี แอร์บ้านอุบลนะครับผมที่ขาย แอร์อุปกรณ์ทำความเย็นนะครับผมที่ขายถูกที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้ก็จะมาถ่ายคลิป ให้ทุกคนประกอบการตัดสินใจนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นสายช่างนะครับผมที่เข้ามา ในกลุ่มมาเลือกซื้อในส่วนของอุปกรณ์นะครับ บรรยากาศภายในนะครับเป็นโกดังนะครับขนาด ขนาดใหญ่นะครับผม เขาจะมีสินค้าทุกรูปแบบนะครับมีทุกยี่ห้อนะครับผม อันนี้สำหรับสายช่างนะครับผมเข้ามาสอบถามราคาในส่วนของ อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ เบอร์ติดต่อเดี๋ยวจะถ้าใครสนใจก็จะ ลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นขาแขวนทุกอย่างนะครับผมอะไร นะครับประมาณนี้นะครับ จะมีหลายยี่ห้อนะครับผมเป็นทุกแบรนด์นะครับผมสต็อกแน่นมากนะครับผม ถ้าสายช่างก็สามารถเข้ามา เลือกซื้อมาสอบถามราคากับทางบริษัทเขาได้นะครับผม วันนี้ก็ถือโอกาสถ่ายคลิปนะครับผม ให้ทุกคนได้ประกอบการตัดสินใจ อยากจะซื้ออุปกรณ์เครื่องทำความ ทำความเย็นหรือว่าแอร์นะครับผมไปติดที่บ้านท่านนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมทุกคน ก็อย่าลืมนะครับผมใครต้องการซื้อแอร์นะครับผม สายช่างนะครับผม ตอนนี้ขายให้ส่วนมากจะเป็นเฉพาะช่างที่รู้จักกันนะครับที่ที่รู้ในส่วนตรงนี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผม ถ้าคลิปนี้เป็น มีประโยชน์ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้เราก็ มาซื้อแอร์นะครับไปทำการติดตั้งให้ลูกค้าตรงนู้นนะครับ แอร์หนึ่งชุดนะครับผมก็เลยมาถ่ายคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้รับชมเผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมว่ามีร้านจัดจำหน่ายแอร์ น่าจะเปิดได้ ไม่นานครับผมเพิ่งเปิดเพจแต่ค่อนข้างจะ ราคาค่อนข้างจะ ตอบโจทย์ในส่วนของสายช่างได้นะครับผม ก็ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ เขาจะมีพร้อม บริการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นติดตั้ง นะครับ มีราคาพิเศษสำหรับช่างนะครับผมมีราคาสำหรับลูกค้านะครับผม ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมที่บริษัท เอ พี แอล อุบลนะครับผมนี่เลยบริษัทนี้เลยนะครับผมก็สามารถ search ใน Google หรืออะไรก็ได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับผมฝากกด ไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผมวันนี้เราก็ มาจัด เบิกซื้ออุปกรณ์แอร์หนึ่งชุดนะครับ ผมเป็นของ ค่ายสติกเกอร์แดงๆนะครับ ผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปก่อนนะครับ ผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ